สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับมาแล้วนะครับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนทางสทรหนึ่งศูนย์หกวิทยุครอบครัวข่าวนะครับในวันพฤหัสบดีครับวันนี้พฤหัสที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับอยู่กับผมบีจอมภูมิพงศ์ดิษฐโชติและก็ทนายปรีชา ณ เชียงใหม่นะครับวันนี้ทนายปรีชามาทางสายนะฮะทักทายทนายปรีชากันก่อนเลยนะครับสวัสดีครับพี่ปรีชาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่าวันนี้ก็ยังคุยกันทางสายเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับก่อนอื่นผมขอแจ้งหมายเลขโทรศัพท์นิดนึงฮะทนายปรีชาครับหมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อทาง เอส เอ็ม เอส ก็ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ส่วนเว็บไซต์นะครับก็สามารถรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งศูนย์หก familynews ดอท คอม นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะฮะเข้าไปที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าหนึ่งศูนย์หก familynews นะครับเท่านั้นคุณก็สามารถโหลดเรามาฟังกันได้นะครับเอาละครับช่วงแรกเรามาว่ากันถึงเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ วันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรครับอาจารย์
ครับคือหลายๆเรื่องเนี่ยตอนนี้ เอ่อนอกจากเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีมิจฉาชีพที่ว่าเกิดขึ้นเอ่อหลายๆเรื่องต่างๆนานานะครับ
ครับ
คือเทคนิคการฉ้อโกงพวกชาวบ้านทั้งหลายนี่ก็ซับซ้อนขึ้นไป นะ
อืมครับ
หลายระดับเลยนะ
ครับ
ทีนี้แล้วก็นอกจากเอ่อการฉ้อโกงเนี่ยการ เอ่อระบาดของพวกนี้เยอะแล้วเนี่ยมีอีกอย่างคือเทคนิคของการค้าขาย
ครับ
นะ คุณเคยสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้การโฆษณาเนี่ย โอ้งัดลูกเล่นการโฆษณาสารพัดนะฮะเราอยู่ในสื่อ
อ่า
ครับเห็นไหมโฆษณาบางที
โฆษณาชวนเชื่ออ่าฮะ
เออโฆษณาชวนเชื่อนะโฆษณานี้ไม่ใช่โฆษณาธรรมดาต้อง
ครับ
ดูปุ๊บแล้วดึงดูดดูดความสนใจทันทีเลย
อืมครับ
นะบางทีลูกเล่นเนี่ยโฆษณาบางครั้งเนี่ย อาจารย์มองดูหลายๆเรื่องโฆษณามันหมิ่นเหม่นะ
ฮะ
บางทีโฆษณาเกินความเป็นจริง
อืมฮะ
ครับ
ครับ
เออแล้วทีนี้หลายๆเรื่องเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะคนส่วนใหญ่ ที่ต้องใช้กันเขาเรียกว่าปัจจัยห้าปัจจัยหกคือเรื่องรถยนต์
อืมครับ
นะก่อนอาจารย์ก็เห็นในโฆษณารถยนต์อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะอย่าพูดว่ายี่ห้ออะไร
ครับ
นะ คืออาจารย์เป็นคนที่เรียกว่าเอ่ออยู่ในวงการเอ่อรถยนต์นะครับอาจารย์ก็ศึกษารถแต่รุ่นแต่รุ่นเป็นไงนะจะดูตลอดว่าเออสวยไหมคนนี้สวยไหมคือเป็นมีความความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เนี่ยครับ
ครับ คือนิสัยส่วนตัวชอบเรื่องรถอยู่แล้วศึกษาว่าแต่ละรุ่นออกมามีอะไรพิเศษ
อ่าชอบรถยนต์คืออ่า
มี option อะไรให้เราบ้างอาจารย์รู้หมด
อ่าใช่
อ่าฮะ
คือพอเราทำธุ คือธุรกิจส่วนหนึ่งอาจารย์ก็เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ด้วยนะ
อ๋อครับ
ไม่ขอบอกว่าทำอะไรนะครับเกี่ยวกับรถยนต์
อ๋อครับผม
ทีนี้ เอ่อปรากฏว่า รุ่นนี้เนี่ยมันเพิ่งออกมาสองสามปี
ครับ
นะ ทำไมมันโฆษณาว่า เออเออเขาเรียกว่า all model change
All model change อ่าฮะ
พอเข้าใจใช่ไหมหมายความว่าเปลี่ยน อ่าโมเดลคือเอ่อรุ่นรถรุ่นนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลยเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนอะไรทั้งหมดเลยนะทั้งคันเลย
ครับ อืมอืมฮึ
เป็นใหม่หมดเลยทั้งคัน
ครับ
ไอ้ความถ้อยคำอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง
อืมครับ
นะครับ อืมจริงๆแล้วเอ่อตัวคุณบีเคยเห็นใช่ไหมรถ รุ่นรุ่นเวลาออกมาบางทีก็ห้าปีหกปีเปลี่ยนโฉมทีหนึ่ง
ครับ
เปลี่ยนโฉมคือเหมือนก็เปลี่ยนทั้งหมดเลย เปลี่ยนใหม่หมด
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยขยายความว่า
ทีหนึ่ง
all model change อ่า big big model change แล้วก็พวก ที่มีอะไรเกี่ยวกับ
Minor change
อ่า minor change อะไรทั้งหลายเนี่ยมันมีข้อแตกต่างหรือว่ามันอ่า พอสังเกตแล้วมันมันมีความแตกต่างกันยังไงฮะอาจารย์
คือเกี่ยวกับการเปลี่ยนโฉมรถเนี่ย
ครับ
มันเขาเรียกว่าเป็นลูกเล่น
อ่าฮะ
ลูกเล่นของบริษัทรถยนต์
อ่าฮะ
เพราะบางทีรถยนต์แต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยรถหลายยี่ห้อมันมาเยอะมากทั้งญี่ปุ่นยุโรปแล้วก็ หลายประเทศนะมาแข่งกันในเมืองไทยดูเดือดนะครับ
ครับ ครับ
นี้คนพอขับสักระยะหนึ่งใช้ระยะหนึ่งหรือคนขายขายสักระยะหนึ่ง ยอดขายจะอืดต้องไหมครับ
ครับ
ที่กระตุ้นยอดขายได้ทำไงก็หนึ่งสัปแรกที่เขาจะทำนะสักปีสองปีนะ
อืม
พอยอดขายเริ่มตกเริ่มอืดขายไม่ได้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า minor change
อ่าฮะ
minor change ในภาษารถยนต์คือเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆสังเกตเห็นว่าหนึ่งเปลี่ยนกระจังหน้า
ครับ อ่าฮะ
ไปท้ายบ้างนะ
อ่า
ง่ายเลย
เป็นเรื่องของการตลาดเป็นการหาแคมเปญอะไรใหม่ๆมาล่อตาล่อใจผู้บริโภคว่าอย่างนั้นฮะ
แล้วก็บางทีก็ อ่า อ่า ครับ
ครับ
บางทีก็ นิดหน่อยเติมไอ้คล้ายก็ไอ้อุปกรณ์ภายในรถยนต์เช่น
ครับ
navigator
อืม
อุปกรณ์นำทางนะครับก็แต่งเติมไปเพื่อกระตุ้นยอดขาย
ครับ ครับ
นะครับ นี่เนี่ย เอามาสักระยะหนึ่งนะ กดหนักๆเข้ามันมันพูดว่าสามสี่ปีแล้วนะใกล้จะใกล้จะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนโฉมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เทคนิคต่อไปเขาก็จะใช้เป็น big big model change
อืมครับ
model change เนี่ยส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนประมาณสักเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อืมครับ
นะครับ นะบางทีก็เติมเครื่องบ้างเครื่องยนต์อย่างเช่นเติมเครื่อง สองพัน เติมไป สองพันห้าร้อย
แสดงว่า Big Model Change เนี่ยไม่ ไม่มากเท่ากับ All Model Change นะฮะ
เอา model change นี่คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับ
อืมอืม อืมครับ
คือทั้งโฉม
ครับ
ไฟหน้าไฟท้ายไฟหลังทุกอย่างอ่ะเครื่องยนต์ต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วภายในเก๋งต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ
อืมครับครับ
อะไรแต่ตัวเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อ่าฮะครับ
คือไม่สามารถใช้แทนกันกันกันเลยรุ่นต่อรุ่นไปเลยนะครับ
ครับครับ
เหมือนเหมือนเหมือนกับเปลี่ยนรุ่นรถยนต์ไปเลยนะครับ
อ่าแล้วไอ้โฆษณาที่อาจารย์ว่านี่อ่าบรรยายสรรพคุณว่าเป็น
ปรากฏว่าไอ้โฆษณารถยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะปรากฏว่าออกมาลักษณะว่า
ครับ
เออ all model change นะคือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วเออนะเนี่ย อาจารย์ดูแล้วว่ามันน่าจะเข้าข่ายโฆษณาเกินความเป็นจริง
อืมครับ
เพราะว่าเท่าสังเกตนะถึงแม้หนึ่งคุณจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้มันแรงขึ้นนะครับ
ครับ
เปลี่ยนเอ่อรอบๆตัวถังลูกเล่นหนึ่งกระจังหน้า
อ่าฮะ
ว่าบางทีบางอย่างเรามองยังเหมือนของเดิมอยู่
อ่าฮะ
ในเก๋งเนี่ยเอ่อแทบไม่เปลี่ยนเลยเหมือนเดิมทุกอย่างนะคอนโซลอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมหมด
อืม
ลูกเล่นสีคุณอาจจะเติมไปนิดหน่อยเนี่ยนะครับ
ครับ
คือพอคุณทำอย่างนี้ เขาจริงๆเขาเรียกว่าได้อย่างมากแค่ big model change คือเปลี่ยนใหญ่
อืมอืม
เปลี่ยนมากนะครับ
ครับ
ไม่ถึงขั้นกับเปลี่ยนใหม่หมดเนี่ยบางทีเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ เช่นคุณบีไปเนี่ยโอ้รถนี่เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนหมดทั้งคันเลย
อืมตามคำโฆษณาอ่าฮะ
ใช่ไหม เออออกรถใหม่เลยเหมือนออกรถใหม่ไปแบบเปลี่ยนรุ่นเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมเปลี่ยนโฉมไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
เออการโฆษณาอย่างนี้อาจารย์ว่ามันเข้าข่ายนะครับหนึ่งคือ การฉ้อโกงประชาชน
อืมฮะ
นะ
ครับ
คือประชาชนบางคนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถยนต์ถูกต้องไหมเวลาซื้อ
ครับครับ
อ่ามีมีน้อยคนที่เป็นนักเล่นรถจริงๆเขาจะศึกษารายละเอียดหมด
อืม
รถแต่รุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยมันมีแตกต่างจากของเดิมยังไงเครื่องยนต์เป็นเครื่องเครื่องยนต์ระบบไหน
ครับ
สี่สูบหกสูบใช่ไหม
ครับครับ
อ่าเครื่องกี่พันกี่กี่พันซีซีนะครับ
อ่าฮะฮะ
ขับเคลื่อนกี่ล้อสองล้อสี่ล้อนะ
ครับครับ
เอ่อขับเคลื่อนเอ่อแบบเต็มระบบ full time หรือว่าแค่เป็นบางช่วงบางจังหวะบางตอนนะครับ
อืม
แต่คนศึกษาเขาจะศึกษาทั้งหมดเลยนะว่าระบบรถเป็นยังไงนะ
ครับ
บางทีความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะ
อืมฮะ
อัตราเร่งเท่าไหร่นะ
อืม
ถึงร้อยเท่าไหร่บางคนเขาเวลาเขาออกรถเขาจะศึกษาอย่างนี้ละเอียด
ครับ
นะ
ครับ
ส่วนใหญ่คนศึกษาส่วนใหญ่บางทีรู้แค่หนึ่งโอ้โหรุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน
ฮะฮะ
นะครับ
เกียร์ออโต้แค่นั้นละ
แค่นั้นแหละ อ่าเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาแค่นั้นแหละรู้แค่นี้นะครับ
ครับครับ
หรือบางทีก็ขับเคลื่อนสี่ล้อกับสองล้อแค่นั้นแหละครับรู้แค่นี้
อืมอืม ครับ
ปัจจุบันนี้
อืม
ทีนี้เนี่ยบางท่านเนี่ย เออเห็นโฆษณาโอ้ มาออกรุ่นใหม่เนี่ยนะ all model change ที่เปลี่ยนใหม่ทั้งคันออกโฉมใหม่ไปเลยเนี่ยนะ เกิดตัดสินใจซื้อตูมไปเนี่ยนะครับแล้วเอาไปใช้จริงๆเนี่ย พอใช้ไปใช้มาอ้าวไปเปรียบเทียบเอ่อรถคันอื่นที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
เอ๊ะ เริ่มคันโน้นก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนั้นก็เหมือนกันใช่ไหมครับไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ
อืม อืมฮะ
แตกต่างกันแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
อืมครับ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะ
อืมครับ
มันมันถือว่าถ้าขายเยอะๆมันเป็นการฉ้อโกงประชาชนไปเลย
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับถ้า ท่านทั้งหลายที่คิดจะขายของแบบนี้นะครับ คืออาจารย์ก็ไม่เอ่อน่ากลัวเหมือนกันนะขายของเนี้ยนะครับ
ครับ
เป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะ
อย่างนี้ผู้ซื้อรถเนี่ยสามารถฟ้องร้องอะไรได้ไหมฮะหรือว่าคืนรถได้ไหมครับ
คือ สามารถดำเนินคดีอาญานะ
อืม
ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าในทางแพ่งเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ครับ
ไปใช้ใช้ใช้ไปเออพอปุ๊บเนี่ยไปไปเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าปรากฏพบว่า โอ้ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจริงๆนี่เป็นแค่อย่างน้อยห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหม
อืมฮะ
หลอกขายเรานี่ใช่ไหม
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ย เขาเรียกว่าเข้าใจผิดในคุณสมบัติของรถ
ครับ
อันเป็นสาระสำคัญเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ย อ่าเรียกว่าเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ที่เราอยากซื้อคืออยากซื้อรถรุ่นใหม่เลย
อืม
ครับ บริษัท
ฮะ
โกหกหลอกลวงเราเนี่ยถึงแม้จะใช้รถไปปีสองปีสามปีพอรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยสามารถคืนรถยนต์แล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วยนะครับ
อืมครับ ครับ
นะครับนี่ก็ฝากเตือนทางบริษัทรถยนต์นิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
หรือ ผู้บริโภคนะรวมถึงว่าคนขายสินค้าหลายๆอย่างนะครับ
ฮะ
ถ้าโฆษณาแต่ละอย่างอยากให้มันเกินความเป็นจริงมากนัก
ครับครับ
ให้ยึดพื้นฐานว่าให้เป็นธรรมต่อประชาชนและผู้บริโภค นะครับ
อืมครับ ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยหรือบางทีเขารู้ความจริงดีนอกจากเสียความรู้สึกกันนะ อย่างคุณบีไปซื้อรถมาคันเดี๋ยวนี้มีนะสี่ห้าหมื่นไม่มีนะเดี๋ยวนี้นะแต่สองแสนไม่มีนะ
ไม่มีฮะไม่มีครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่หลักล้านขึ้นนะแปดเก้าแสนหลักล้านขึ้นเท่านั้นนะครับ
อืม ครับนอกจากเป็นรถมือสองอะยังมีเป็นแสนสองแสนอยู่ฮะ
อ่าครับ นี้ เอ่อนอกจากว่าซื้อราคาแพงแล้วไม่พอเนี่ยโอ้ยมาถูกต้มเขาเรียกว่าถูกต้มนะถูกหลอกอีกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะกลายเป็นว่าเสียความรู้สึกกันครับ
อืมอืม
ที่ถ้าเป็นต่างประเทศนี่นะเขาเขาเล่นงานหนักเลยนะครับ
ครับ
ถ้าไปหลอกลวงผู้บริโภคอย่างนี้นะ
ครับ
บ้านเราเนี่ย เอ่อตัวคนขายสินค้าเองก็ดีเอ่อนะ ยังมองเห็นว่าเอ๊ะของเราไม่ค่อยเอาจริงเอาจังเท่าไหร่
อืม
นะครับ
ครับ
ถึงผู้บริโภคของเราก็ไม่ค่อยจะมีความรู้ไม่ค่อยจะฟ้องร้องดำเนินคดีบริษัทอย่างนี้สักเท่าไหร่นะ
อืมอืมครับ
จะทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยโฆษณาเกินจริง
ครับ
นะฮะบางทีเนี่ยคุณเห็นแน่ในการโฆษณาตามสื่อเอ่อทีวี ดาวเทียมหรือช่องอิสระทั้งหลายนะนะครับ
อืมฮะ
อาจารย์เห็นโฆษณาบางอย่างโอ้โหน่ากลัวเลยอะ
ครับครับ
นะ
ฮะ
คือโฆษณาแบบ ขายให้ได้อย่างเดียวนะไม่คำนึงถึงว่าเออเรื่องจริงเรื่องเท็จเป็นยังไงนะครับ
อืม
นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันอย่างเมืองนอกเนี่ยเคยมีเหตุการณ์นะครับ
ครับ
คุณบีเขารู้ไหม
อ่าเรื่อง
แค่เขาเขียนหนังสืออยู่เออเขาเขาเขาเขียนเออเขาเรียกคอลัมน์หรือหนังสือสักเล่มหนึ่งเขาลงมาเนี่ย
ครับ
เออเกี่ยวกับการประกอบระเบิดเนี่ยนะครับ
อืมครับ
เด็กไม่รู้โนยเนี่ยอ่านหนังสือปุ๊บเนี่ยโอ้ไปทำตามนะครับ
อ๋อฮะ
ปรากฏประกอบระเบิดขึ้นได้จริงๆ
อืมอืม
นะครับ ระเบิดตูมใส่เนี่ยเด็กได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายเนี่ย
ครับ
นะคนเขียนหนังสือติดคุกนะครับ
เป็นคอลัมนิสต์เจองานเข้าเลยนะฮะ
ติดคุก
ฮะ
นะครับ
อืมอืม
รายการทั้งหลายที่ออกตามทีวีเหมือนกันถ้าถ้าทำรายการอย่างนี้นะ
ครับ
ระวังนิดว่าถ้าเกิดเขาไปทำแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบทันที
อืมครับครับ
ครับ เอ่อกฎหมายบางประเทศนี่รุนแรงมากนะครับเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะ
ครับ ครับ ก็
ทีนี้ว่าอยากฝากบอกผู้บริโภคด้วยว่าเวลาจะซื้อทรัพย์สินอะไรตามเดี๋ยวนี้นะ มันมีการโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงจริง
ครับ
ท่านควรจะศึกษาให้ละเอียดนะก่อนจะซื้อรถสักรุ่นสักคันซื้อสินค้าสักอย่างศึกษาให้ละเอียด
อืม ครับ
รวมถึงการที่เขาชวนเราไปลงทุนทำอะไรสักอย่างก็ตามนะครับ ตรงนี้มิจฉาชีพมันเยอะเราก็ต้องระวังนะลงทุนอะไรที่มันเกินจริงนะ
อืมครับ
กำไรมันโอเวอร์ไปนิดหนึ่งมากเกินไปนิดหนึ่งก็ให้ระวังพึงสังวรว่าโอกาสถูกหลอกถูกโกงมีสูงนะครับ
อืมครับ ครับ
นะก็ฝากเตือนไว้นิดนะครับ
อ่าละฮะถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อนะฮะในเรื่องของ การซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ควรที่จะมีการศึกษารายละเอียดให้รอบด้านสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ ครับผมช่วงแรกของยามบ่ายกับทนายประชาชนนะฮะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทนายปรีชาครับเดี๋ยวเราจะมารับสายคุณผู้ฟังนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายข้อสงสัยหรือคำถามอะไรที่ คุณอยากจะถามทนายปรีชานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การละเมิดเช่าซื้อเช่าทรัพย์แบ่งฟ้องแบ่งกรรมสิทธิ์ที่ดินนะฮะคดีที่ดินทางภาระจำยอมทางจำเป็นเมื่อวานนี้เราคุยเรื่องทางภาระจำยอมกันนานพอสมควรในช่วงท้ายนะครับแล้วก็ตลอดจนเรื่องของข้อสัญญาต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจนะครับใครที่มีปัญหาข้อกฎหมายเหล่านี้อยู่ก็สอบถามกันนะครับหมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกช่วงต่อไปเราจะมาเปิดรับสายส่วนใครที่ไม่สะดวกโทรเข้ามาอยากจะส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับที่ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน